สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซองน้องอูล้องชานเด้อวันนี้เอ้ยเอาหมวยมาลีนำออโต้มืดมือเลย มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เอ้ยหมวยบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ มื้อนี้ฝนอยู่ล้องชานกระตกออโต้กินข้าวกับประมาณสองปีเนาะยังบ่หมดปานนี้ <laughs> มื้อนี้น้องอูชีมาอัปเดต อ่าห้านให้ทุกคนเบิ่งเนาะซึ่งห้านนี่ก็คือ เอาไม้อันเดอขึ้นละมื้อนี้ฮันเป็นมื้อกำเพิ่นก็เลยเฮ็ดเวียกแต่เครื่องมือกลางตอนนั้นเพิ่นบ่ได้ขึ้น เพราะว่า อัน อันเดอก็ฝนมันตก แต่ก็มื้อกำได้เพิ่นก็เลยบ่เฮ็ดเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็น บรรยากาศอยู่หน้าห้านแล้วก็บรรยากาศตอนนี้อยู่บ้านน้องอูเลยทุกคนเด้อ เบิ่งอัน วิวงามงามฝนกำลังตกทุกคน วิวงามขนาด ฝนกำลังตก ฝนตกแล้วเป็นฝนกำลังตก ฝนตกแล้วทุกคนเนาะ นี่ หมอกกำลังออกเต็มอยู่หลังบ้านทุกคน มื้อนี้พากันไปซื้อเครื่องอยู่ตลาดมากับบุ้งเสียอย่างกินได้ปลาหมึกกรอบมันเนี่ยมา พูด
ข้าวอ่ะ
ยังบ่แล้ว
โตกินข้าวอ่ะ
ข้าวสองปีแล้วแม่เรา
โตกินข้าวอ่ะ
แม่เฮ็ดแม่เฮ็ดอันทางเฮือนทีนี่
แซ่บบ่ แซ่บอ่ะกินข้าวอ่ะ
แม่ถามหันเนาะ
สิหมดแล้ววะ
ยัง
เต็มถ้วยน่ะ
เออเหรอ
พี่ก็ลูกแม่ชื่อหั่นน่ะ
กินเลยอ่ะแซ่บไหม
เนาะ
ยังยังอยู่กับเขาหมดเออหมดแล้วเออหมดแสดงว่าไล่อยู่
บ่หมดแล้วอุ่นมาแล้ว
มาโตกินแน่กินแน่อ่า อืม อืม อ่าญาติกินโตกะยึกกินกะกินกะ
เจ้าก็อยากยิ้มแล้วก็
ยังอีเนี่ยนะ
แต่ว่าเอาไว้นี่
พอคาโน่มันกินเมื่อตี้เขาเฮอกินหนน่ะ
กินหลายพี่ บ่ บ่เบิด
น่าจะ
มันยองมุนเบิด
<laughs>
บีบจนว่ามุนกำจนว่าแน่นเนาะมุนข้ามือเลยเนาะ
เอาไปล้างมานี่มักบ่มักกว่านี้น้ำเย็น
เออ
นั่นนั่นยายตื้ออีกเนี่ยยายตื้ออีก
จะไปหาแม่
ไปหาเม
อ่ะ แม่ไปเฮ็ดกินก่อน ไปนึ่งข้าวก่อน
นี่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 
เอ๊ะ อยากหาแม่อะทุกคน
ตู้จะได้เขาทุกตู้กันจะไปขวบพักกะลากิน
ผู้ใด
โตกินอ่ะ
นี่ทุกคนบรรยากาศบ้านน้องอูเนาะ บรรยากาศ งามสุดๆเลย หน้าฝนในบ้านน้องอูจะน่าอยู่ทุกคน อากาศก็เย็นนี่ ตอนนี้ประมาณสามสามองศาทุกคน สามสามองศา พอดีอยู่ บ่ฮ้อน ว่าสิตำปลาหมึกกรอบกิน ผักบงผักเบิ้งอ่ะเดี๋ยวมีนามาเก็บ พี่นาพัดมาเก็บ มีนามาเก็บก่อน <laughs> น้องอู้ก็บ่คิดว่าน้องอู้สิเฮ็ดกินเสียนะ บ่เป็นหยังตำติปลาหมึกก็ได้ บรรยากาศพู้น มึงรถเปื้อนให้เปื้อนว่าไง จักเสียพักอย่างไปตามทุกคน
อ่ะตดอีกละอุคำนี่
รถมีหยังเกิบ
อันนี้เราบอกไปตำนะ
พ่อกินบ่ได้ตัวปลาหมึกอันนี้
เออ
คนก็ลืม
หมึกกรอบพอกินได้เนี่ยพ่อ หมึกกรอบหมึกแดงหั่นน่ะ ปลาหมึก แดงหั่นน่ะ กินได้บ่สิเด้
บ่ได้
ฮะ
บ่ได้เนาะ
แต่อดเอากินโอซีนฮันปนซีนฮัน
ต้มไข่อีกเลยค่ะนะ อันนี้ไปตำใช่บ่
อืมอืม ปิดเลยก็ได้ให้มันยาว โอ้โหปิดเครื่องบ่เดียวเลย
อ๋อคนนี้คือซอ
ได้กินดีเนาะไปซื้อไปเก็บอีกไปอูไป
ฮะ
เก็บผักตบมาปลูกอีกไป ปลูกมันเออผักกันจองนี่ไปเก็บไม้มันเต็มเต็มนี่ผักบุ้งนี่บ่ได้ว่าตั้งใจมาปลูกนะมาปลูกให้เต่าซิ
อาการจอง
เอาไปเอามาได้กินน้ำเต้าได้เอาวะ
เนี่ยเต่าอยู่ไหนนี่มันจะอยู่แนวเดียววะ
ไอ้เจ้าก็บ่เอาอันนี้ มันก็อยู่ในน้ำนี่ละบ่
มันสิบ่ตายเหรอพ่อ
นี่เด้ ตายเนี่ยเต่าน้ำ
แก แก
ไปนั่นพอไตเครียดก็ไปไปไตห้อยบ่แมลง นะห้อยอยู่นี่นะห้อยกินข้าวนะ
เออคนก็อยากไป
เอาตาเอาอย่างออกแล้วก็แล้ว เอาตาเอาอันอย่างออกแล้วไปทอดมื้ออื่นจีทอดแซ่บๆขั่วน้ำมันหอย โอ้ย คนไปอันนั้นบักหลายๆหอยกินยาอยู่นี่นะบักหลายๆ
หอยกินหญ้าวะ หลายเหรอวะ
หลายมือเว้นหลายกันวะ
บ่ออกก็มื้อเว้น กลางคืนนี่ออกหลาย
อัน เขาเจ้าไปเก็บหอยก้อนใดเขาเราบ่ได้
ไปเอาผักกันอื่นเนี่ย ผักบงมันเอาบ่ได้หรอวะ สิกินก็บ่ได้กินบัดนี้
ผักอันนี้ขอสักขั้นส้มแซ่บก่อนนี่
เออเอาไปเอาไว้ไหมเอาไปคั่นส้มไหม
ส้มผักเสี้ยนป้า
ไก่นี่ก็ออกได้อยู่เนาะ ตัวใดออกละต้มตัวใดออกละต้มบ่
ไอ้ปูหรือว่า
จะสิใส่ผักยังไงบัดนี้
ผักสี่ผักอันนี้
ฮะ
ผักอันนี้ไปซอยใช่ไหม
ให้ทอมปะ
ยานหน่อยคน
โอ้ยเอาแล้วนะ ไปเอายอดอะไรนะไปเอายอดบักบวบ
บ่บ่บ่ใส่บ่ใส่ ใส่พอละตำอยากกินตำมันสดๆ
อ้ามือข่อยเป็นหยัง กู
ถือกาว
โมเมน
เอีย
คือเป็นสิ
บ่อืดได้แนวสิเว้า
บ่โอ้ ป้ามือเป็นหยัง ขี้กากว่ะ
จะไปจับหยัง
จับเก่าอันน่ะท่าท่าน่ะท่อ
นี่หูอยู่ ผักกูดงองบักหลายๆตัวหลังนี่นะ
เออเอาผักกูดง่องนี่ไปตำนะ
ไป
ยอดดอกบัวบอกไอ้หลายกูก็เหยียบไปเหยียบมาอยู่
เหยียบไปเหยียบมาไม่
ยอดดอกบัวก็เข้าอยู่ก็เอาไปเก็บใส่ในนึงไปอู้เนาะเก็บใส่ในนึงเก็บไปค่อยค่อยจะกินไป
เดี๋ยวเราไปขายมื้ออื่นจะกินอย่างค่อย
เก็บไปกินนะ
มันบ่เข้ากัน
ตา ไปอย่างมันสิบ่เข้า
บ่
ผักมันก็กินได้เบิด ไปไปเก็บผักบุ้งเออไปเอาอันยอดผักตบสวาไป ไปพอละบ่ใส่เลยยา
คุณคนเบิ่งพอจอย เบิ่งพอจอยสิครัวผัก เอ้า พอใช้ครัวผักอะไรนี่พอ
ครับใส่ชีสนิดนึง
ครัวผักรวม
อืมรวมมิตร
อ้าวอีพ่อคือบอกนั้นลงก่อน
ไปทำกันเลย อืมชิมใหม่ ใหม่ไม่แซ่บ
โอ้ยใกล้เนาะ ค้ากินได้ กินกับข้าวจ้าแล้วบ่
อืม
น้องอูซีลวก ต้มปลาหมึกก่อนทุกคน
อันน่ะลูกปั้นลงว่ะ
น้อยก็แม่กินข้าวแล้วก่อน
เอาเขาได้จะเลิกต้ม กินน้ำต้มเย็นต้มมาแม่
เออเดี๋ยวเอาให้เธอ
แม่เอาเอามันกินกินข้าวลงเลย
เอาหมดแล้วเนาะ
มาเก็บไปกินเลย
คั่วอันสเต็กกันเถอะพ่อได้
ปวดสมองวะ
สเต็กลวก เสื้อคั่วใส่อันมักเล่นน่ะแซ่บก็ให้คือเขาสเต็กอัน
ที่บอกปวดสมองวะ
คือเขาคั่วอันงานดองกันไหมเนาะ น้องอูสิต่ำกินแซ่บๆนี่ไม่จานกินบ่แม่
อืม
กินกับไข่เนาะกินกับข้าวเนาะ
กินก็แม่กิน
ได้ล่าเฮ็ดปวดสเต็ก
ฮะ
งานดอก เรามักเฮ็ดบ่เวลาเราเฮ็ดแซ่บบ่
มึงเด้อตัวโย้ยสิคั่วสเต็กอ่างัวให้อัน ให้อันพอสดกิน
ข่อยเฮ็ดแล้วบ่ให้ผิดหวังนะ
อืมโอ้พอจ่อยคั่วเมื่อกี้มันจะแซ่บแต่แซ่บ
เราเฮ็ดตั้งเป็นตาแซ่บของพ่อจอยเฮ็ด
เออ
บ่ซี่บ่แม่นรถจะกับบ่แซ่บบ่
คั่วนี่คั่วอยู่หันใด แม่นปะ
เอาให้ลูกกินนมบ้าง ต้นทนานะ
ออโต้ฮันกะอยากกินคั่วน้ำพ่อตู้ บ่
ลำโทรศัพท์แม่ฮัลโหล
ฮัลโหล
อยู่อย่างแหละเฮาล้มกันลมนะเฮา
ช่างเทว่า คิดตาไล่เถอะอาบน้ำเนาะปะนั้นอาบน้ำ ปะตุ้ยสิวะสนะ ป้าบุงตุ้ยทุกกระเทียม
โอ้จะไปหายไป
อ๋อ
อย่างนั้นตัวเองไม่ใช่แล้วก็เนาะ
ป้าแซ่บว่ะตุ้ยครัวสเต็กนี่
อืม
ว้าวไงทุกคนครัวสเต็กงัว น่าแซ่บขนาด ตัวย่อยชิต่ำเลยทุกคนเด้อให้แซ่บๆเด้อเฮ้ย
โอ้ยเฮ็ดมันได้ใจเจ้าคนน่ะ
เดี๋ยวเด้อค่อยเอานี่ให้เจ้าก่อน
ไม่ใช่
ฮะ
มันได้ใส่
มันก็มีอะเนาะ
ตัวอยู่บัญชีเห็นป่ะ
ดอกไฟดอกนั้นลูกเอาดอกนี้ไปเสื้อเอาดอกนี้ไปเสื้อดอกนั้นเลย
ตอนนั้นลูกว่าสิย้ายดอกหันดอกนี่แหละแต่มันเพนะ ทำว่าดอกนั่นบ่เพซ้ำ ลูกย้ายมาแล้วมันเพลูกงึดขนาด
ซะอีกแม่
นาน นานเมื่อกี้ยังบอกง่ายอยู่ เมื่อกี้ยังบอกลูกง่ายอยู่ เออ เออง่ายโค้งเหรอเพเหรอดอกอันนี้ สันบ่เป็นตาเอาดอกนั่นนี่
เออแม่นแล้ววะ
ยุ่งเอาซื้อตัวเป็นล้างเอา
ต้องต้อง เออ
เต็มบ่หุ่งมันได้อีกดอกอันนี้
ซื้อมือ
มันอันนั้นมันมันอันนั้นล่ะมันคำว่าคำว่าซื้อใหม่ต้องได้ซื้อหมดโครงหมดดอกแพงคือเก่า
ใส่อีกหมกเลยนี่คือสิบ่แซ่บ
อะไรโอ
คือสิบ่เข้มข้นนี่
อันใดบ่เข้มข้น แต่ย่านนี้ว่าบ่เข้มข้น มะนาวซะอีก อืมเค็มป่ะนี่ ใส่ปลาแดกก็เค็มแล้ว คุณพอวะ ปลาแดกที่ใส่อัน ที่ใส่แต่อันนะ อันเดียวเราพอเนาะ
น้ำตาล เจ้าเสิร์ฟเผ็ดแห้งบ่เผ็ดดิบ
แห้งแล้วบ่ ซ้ำเจ้าใส่เลยเขาบ่ได้เอาออกเลย โอเคคนใส่อ่างเลยป่ะ
อืม
ใส่แป้งนัวอีกบ่
พอแล้ว
นี่ได้ซอยแล้ว
เจ้านี่สุดยอดเลยตำแซ่บๆอืม
เนาะ
เฮ็ดตอนน้อยๆดิแม่
เฮ็ดน้อยซะบ่เฮ็ดใหญ่ติ
เอออ่ะได้รถอ่ะ
อืมเขาก็คือเห็นเขาใหญ่ มาสี่ส่วนซะซั่นน่ะ
กินอันป้าโรซาเจ้าปั่นยำแซลมอนอยู่ไปกินอยู่อุดรเลย
ขอโทษ ป้าโถไอพี่ลึกแท้
อืม กินซะเตอ
ฮะ อีพ่อเฮ็ด
โอ้เฮีย
อีพ่อเฮ็ดยัง
ปินกล้องมาหนึ่ง
เออ
เฮ้ย
ป่านบูบา
อ่ามันจะกะวาวนี่นะ
นี่เอาจองมาก่อน
อืม
เวลาว่างๆแล้วพากันไปซ่อนกุ้งอยู่ห้วยแค่เนาะ
ใช่แล้วจอง
อืม
เอามาเฮ็ดอัน เฮ็ดอัน เฮ็ดก้อย
เป็ดก้อยกินอยู่พุ่นเลยบ่
อืม
บ่เอิ้นให้บ่
โอ้บ่ได้เด้ นัดกับสาวคูณแล้วบ่บ่เอิ้นซะเออเดี๋ยวเว้ากันจบเจือแล้วเนาะไปนำกันมามื้อนั้น
มีเครียดเลยเนาะ มาชิมก่อนมาเนี่ย
แซ่บเลยเฮ้ยแซ่บได้แซ่บว่ะ สุดยอดเลย
ไก่นอบ่ฮ้อหมักนาวกับน้ำปลา
โอ้ พอแล้วค่อยวะมะนาวมัน อืมใส่รส
พอป่ะอ่ะพอกับพออ่ะ
อืม
กินอันนี้มันที่รสชาติเพี้ยนเลย
ใส่เบิ่งดู
จางเหรอ
อืมอ่ะแล้วจะปรุงก็
ข้าวคือพอบ่มี
มาเด้อ
จุกซะนี่แม่อะ
เออ
เอาทางโตเยอะอยู่ทางพอ
มาเด้อกินข้าวเด้อ
อืม
อืม
โตโตเฮาจกเฮาบ่ต้องเฮาพอเออ
อืม มาเด้อกินข้าวเด้อ
มาเด้อ
เอาเติม
อีลาที่นางที่เดียว
นี่มอไทยต่ำน้องเบิ่งคักๆน่ะ
เออเนาะไปเด้อ มาเด้อกินข้าวเด้อให้ตามก่อนเนาะ
หา หาโอโต้กันเนาะ
บูเบิ่งเด้อ เออ
เออเบิ่งแม่
เออว้าว
เบิ่งแม่
อืม
เออ เบิ่งหน้า เบิ่งหน้า เว้านำก็
จะไปติดลิขสิทธิ์บ่เสียงเพลงอีตัว
โอ้ยจางกูติ้ง
มันเฮา มันเฮาปิ้นสิมาเว้านำแท้มันบ่เว้า
อืม
ประตูหั่นน่ะ
มาเด้อกินข้าวเด้อต้มไข่ก็มี เอาะล่ามเก้าก็มี อื
กูสิใส่น้ำปลากับปลาแดกเพิ่มอู้มันใส่
ม เคยหมูก็ ครัวสเต็กอันนี้นะ
นี่มาเฮ้ย
อืมครับ อืมตัวจะแซ่บ
โอ้แซ่บตื่น
พอดีแล้วบอกช่วย รู้จังอ่ะ
เวลากินกับปลาหมึกมันจาง
อืม
ตักน้ำมันน้ำเอา
ทางเก่า
เอาจกก็ยาก
ของกินจะลูกที่ทิมเหรอเฮาคือสามแล้วใกล้เนี่ย
เนาะ ลูกก็ยากไอ้ยอ
เราคนเขา คนมัน
อืมแซ่บของ อืมอืม
อืม
อืม อืม เอาบ่จับบ่
อืม
จับลิ้น
ไม่ถูกนี่แม่บ่มักมันเยอะเลยดู
เหมือนอยู่เนาะ
อืม
ป้าไปกินข้าวนะ
อืม
ตึกอีเลย เฮ้ยเอาตัวกินข้าวงับจุ๊บ
ยานพอเห็นแต่ลูกมันอยู่ แต่มันก็เลือกแล้ว
ลูกใช่ปะ
อืม
ลูกก็เอาทิ้ม อืมก็ลูก แค่เรื่องบลูกกิน
ปกติก็ต้มมาตัวบ่รู้กัน
เอาตัวกระยาก
อืมไป กินข้าวเบื้องซ้ายบนถนัดออโต้
อืมอืมอยู่อะ
ออโต้นี่ป้อนข้าวเหรอเด้อ เหลือแต่อาบน้ำ กินนม แล้วก็บรรทม
เหม็นอยู่ลูกนะ
อากาศอยู่ล่องชานนี่ดีทุกคน อืม
แม่ยาเอาตัวหน้าแม่ยุงทรงขยาว
อืม
กินแล้วว่าขึ้นใจกินนะเรียกว่าอูซื้อชื่อว่า
ซื้อนี่ล่ะ
อืม
เมื่อเช้านี้อ่ะ
อืมข้าวห้องพอแซ่บเลยค่ะ ก็บ่แซ่บไปเลยในตู้
เมื่อเราเขาโอ้เสื้อที่จีน
แต่กี้ข่อยมักขอหอยข่อยมักน้ำมันแอ๋
อืม
ข่อยไปเก็บหอยกินข้าวอยู่นอกมันเก็บมา แอ๋พัดให้กินรับแซ่บ พอเขามื้อหน้าข่อยสิมาเก็บให้เจ้าขวดข่อยกินอีกก่อน
อืม มาเพื่อความเนาะ
ขี่รถบ่โต
อืมนั่งรถเนี่ย
ขี่รถบ่
แล้วมันก็ขี่ออก ลองดูซีเมนต์แท้บ่
เข้าใจแล้วมั้งโตยังไงตดบ่เนาะตดคือว่าเป็นเดี๋ยวนี้ ไปเบิ่งจะว่าเต็มทรงเอาไปเอาไป ไปล้าง
อ่ะติ่งเอาไว้ ไปดิ ตัวอย่าง จอยไหน
รถจักรรถเออใดตำมามัน
นี่เด้ ตัวตัวอย่างก่อน
หมา
โอ้ โอ้แล้ววับไปนะ เออ โอ้ยเอารถเอารถอันนี้นะให้ของของมักไอ้ล่าอันนี้นะ ผมกินหมา
มาอีกรุ่น
อืม
รถคนใหญ่มาแล้ว
กินข้าวกัน
มันที่เมื่อเหือนมันแล่นไปต่ำ หมาค่ะ
อืม
เด้กินข้าวนี่กำลังกินข้าว เดี๋ยวที่บอกเราให้
ส่วนไปกินปิ้งมาบ่
มา เอาไม่จากได้เขาจากโลก
ปิ้งฟาง
แม่กินเลย
ไอเด้อ
พี่โอ ขอข้าว
บึนบึน
มันหอมจากอันเดินข้านข้างละ
อืม
บินบินบิน
อ่าน เข้ากระเฮียแล้วออโต้ไปนี่
ก็จะกินตัวเดือไข่นี่แหละ
ฮะ
ก็น่า
ตัวค่อยว่าไข่เอวันนั้นคันเอาขี้ข้านฟักเฮ็ดไข่ลูกเนาะเฮียนไปเฮียนให้ไข่ลูกแล้วให้ไข่ลูกค่ายออกมาลาวดีกว่าเนาะ ไข่เขาน่ะ
อืม ใครลูกก็เพิ่มมูลค่าก่อน
เฮ็ดเป็นไข่ห้างห่างนะ
เนี่ย เนี่ย
อืมแซ่บขนาดตัวเอาน้ำนี่เสือ
ไอ้ลูกมัน
อืม
ลูกเลยดิ
เบอร์หนึ่งเลย
เจ้าก็ได้นั่นดีแท้
อันนี้แม่เดี๋ยวมันบ้านี่มา ลูกบริต้มมันนั่นเสื้อจากน้อยว่าทำไข่เข้าอะนะ ไข่บย่างห่าง แม่อันนี้เดี๋ยวว่า
อืม
ได้บ่
อืมดีครับ
อืมเป็นไข้ลูกเลยเนี่ย มีด่านอีก
ว่า
อืม
ใครรู้ถึงไม่ได้มันสักอันหนึ่ง
เพราะว่าไข่ลูกนี่มัน เอาไปฟักแล้วมีระยะเวลามัน
เราออกเนาะ
ฟักพอมันเป็นตัวน้อย แล้วก็เอาออก
ก็แม่ในการทำบุ้งก็จักมือมันเป็นตัวน้อยเนาะ อันเด้อ
สามสามสิบมื้อไข่เป็ดออกอ่ะ
ไข่ไก่เศร้าไปมึง
เดือนนึง
ไข่ไก่สาวมื้อ
เดือนนึงเนาะ
ไข่เป็ดสามสิบ
โจ้เอ้ย มาพี่แม่ลูก มาพี่แม่
มันก็บ่พอใจ
เฮ้ยไหนทำไม
อิ่มไปอาทิตย์หนึงอยู่
มึงออโต้กินข้าวตื่นเช้ามามื้อนี้ ออโต้กินข้าวแล้วแล้วออโต้กินวิตามินแล้ว ออโต้ยังบ่ทันกินนมแต่ออโต้มากินมักแตงก่อน
อืมคือมันมันสิขาคอจะเลยจ้ะ คุณน่ะ
แซ่บว่ะ แซ่บว่ะ
กินไปแล้วก็งดนั่นเลย
อืม
มันก็เชื่อไปกินกินเป็นอยู่วะ
เป็น
กาบยังไงแค่มาแตงอีก
กินได้อยู่ไหมเอ่ย เราต้องฝึกมันกินแนวนี้แด้จับเพื่อจับมันฝึกกินมันเจ็ดเดือนแล้วเดี๋ยวมันนั่งได้อะดิ มันบ่เป็นเด็กน้อยสี่เดือนเลย
โอ้เหี่ยสะสะวันนี้
ผู้น้อยลาได้แข็งแรงได้ออโต้นะ กินให้เปื้อนรถเดี๋ยวก็ไปอาบน้ำ
หมดเลย
อืม
อืมกลืนอีกคุณน่ะ ขำบ่เป็นบ่ค่ะแม่ละยานเด้
ได้อยู่เขาก็เบิ่งมันนำ กินแล้วก็เบิ่งมันไปนำเขา
เบิ่งอันเดียวใน ออกบ่ได้เอาเข้าบ่ได้ อืมพูดมันก็กัดพอมันนะ <laughs> เนาะ เอาตัวนี้ใช่ค่ะ แต่แตงนี่มัน มันแค้นกับแก้เด้ ตัวนี้กันเลย งานเขียนมันสิให้เอาตัวนี้ซะ อืม ผู้น่ะมืดไล่อย่างแต่กระโตอันนี้คันกินตัวนี้มันแห้งเข้าไปคาคอแท้ มันบริยามเอ้ย
เอออันนี้ยังบ่ได้กินเด้ออันนี้ ฮะ ออโต้กินอันนี้วะลูก โอ้
แซ่บอะเลย
สุดนี้ไปเกิดพูนะ
นุ่งได้อยู่
ยังนุ่งได้อยู่
ใช่คือลูกนะลูกกันนุ่งได้ตลอด
ยังแต่ยาวออกนะ
อืม
ตัวเอ้ย ออโต้เอ้ย <laughs> อ่ะเด้อทุกคนเด้อสำหรับวิดีโอลาทุกคนไปก่อนถ้าใครมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เด้อเด้อน้องออโต้เนาะ
เวลาก็เอาน้องห่วงแล้ววะ
น้องออมแล้ว
เออ
เนาะ เนาะ เฮ้ย